น้องไม่เคยห่างแม่เลย เดือนหน้ามีเหตุจำเป็นต้องไปทำงานที่ต่างประเทศ ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะบอกเขายังไง
อืม ไม่งั้นถ้าคุณแม่ไม่เคยฝึกแบบนี้สิ่งที่เขาจะเป็นเขาจะใช้ด้านอารมณ์เก่งมากแล้วเก่งเกินจนทำให้เรานึกว่าเขาเป็นสมาธิสั้น
ใช่ๆ
เราจึงเข้าใจผิดแล้วดีที่หมอบอกว่าไม่เป็นแล้วหมอไม่ได้ให้ยามาใช่ไหม
ๆ ด้วยความที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ตั้งแต่น้องอายุ สาม เดือน จนถึงตอนนี้จะ หก ขวบแล้ว น้องไม่เคยห่างแม่เลย เดือนหน้ามีเหตุจำเป็นต้องไปทำงานที่ต่างประเทศ ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะบอกเขายังไง
อืม อ้าวแล้วเขาอยู่กับใครอ่ะ
น้องสาวเราค่ะ
สนิทยัง
ยังไม่ค่อยสนิทเลย เพราะอยู่กับแม่ตลอดเวลา กะว่าจะพา
โอ้ ต้องรีบปูทางแล้วนะ
จะพาอยู่จนเราจะมีวันที่ แปด เดือนหน้า
ถือว่าก็น้อยมากนะในการปรับตัวของเขาอ่ะ
คือมันจำเป็นจริง ๆ ณ ตอนนี้ เราเลี้ยงลูกมาแบบคนเดียวนอนกับอกทุกวัน ไม่เคยห่างกันเลย เขาจะบอกเราอยู่ตลอดเวลา "หม่ามี้ขอจุ๊บหน่อย หม่ามี้รัก รักแม่จังเลย" อะไรอย่าง คือผูกพันกับแม่มากจริง ๆ อย่างงี้น่ะค่ะ ถ้าเราไปแบบนั้นน่ะจะมีผลกับจิตใจอะไรเขายังไง
อืมมีอยู่แล้วค่ะ
คิดว่าไม่ต่ำกว่า สาม ปีอะค่ะ
โอ้
ใช่
ไปนานจังแล้วเราลูกไปด้วยไม่ได้เหรอ
ไปไม่ได้จนกว่าเราจะมั่นคงอะค่ะ
คุณเฟิร์สบอกมีผลครับมีมากด้วยครับ
นี่แหละ นั่นแหละ เครียดมาก
เมื่อวานเขาเขาขึ้นไลฟ์ไงแล้วแล้วเขาก็เออโดนแม่เออเทไปเหมือนกัน <laughs> ให้อยู่กับลุง
คือ เราเพิ่งห่างกันมาเมื่อปีกว่านี้
อืม
เศรษฐกิจมันแย่ลง เมื่อก่อนเรารับผิดชอบคนเดียวค่ะ ค่าเช่าบ้าน ค่ารถ ค่าน้ำ ค่าไฟ คือเราไม่ไหว
อืม
เราต้องย้าย ย้ายกลับมาอยู่กับพ่อกับแม่ มาอยู่กับคุณยายเนี่ย คือเอาง่าย ๆ อะ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแบบหัวโบราณน่ะค่ะเอะอะอะไรเขาก็จะแบบแค่หลานไม่กินข้าว
อืม
"กินเดี๋ยวนี้" ก็เอาไม้เรียวขู่ให้กิน อะไรอย่างงี้น่ะค่ะ
อืม
โอเค ไม่ตีค่ะ ไม่ตีค่ะ หม่ามี้ไม่ตีค่ะ หม่ามี้ไม่ตี ก็กลัวคุณยายมาก คือเกริ่น ๆ เขาไว้ว่า อ่า "น้องเอวา หม่ามี้จะไปทำงานนะคะ หนูไปอยู่กับน้าเกด อยู่กับน้ำรินเนาะ ไปอยู่กับซัมเมอร์ เดี๋ยวแม่จะไปเก็บตังค์ให้หนู ให้น้าเกดพาหนูไปเที่ยวทะเล" เขาก็บอก "โอเคค่ะ" เขาก็พูดประมาณนี้ เราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่า โอเคเขาเนี่ยจะเข้าใจมากแค่ไหน <chuckles> ด้วยความที่เขาก็เคยอยู่กับน้าเขามาตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว แต่เพิ่งแยกกันเมื่อปีกว่า
ไปที่นู่นเราติดต่อเขาได้ไหมคะ
ติดต่อได้ค่ะ ก็โทรวิดีโอ
อ่าก็คือไม่ไม่ได้ขาดการติดต่อแน่นอน่
คุย ใชๆ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
อ่าฮะเราจะมีแผนกลับมาแบบก่อนสามปีป่ะ
ๆ ก็น่าจะ แต่ต่ำ ๆ ก็ปีหนึ่งอะค่ะ คือสัญญามันก็ปีต่อปีอะค่ะ มัน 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 แพลน ไม่ได้ อย่างงี้น่ะค่ะ
อย่างนี้ค่ะนิกกี้แนะนำแบบนี้ให้บอกเขาว่าหม่าม้าจะต้องไปทำงานแล้วหนูจะต้องอยู่กับใครบอกเขาก่อนล่วงหน้าเลยว่าเราจะไม่ได้นอนด้วยกันนะ แล้วหลังจากนี้หนูต้องนอนกับใครหม่าม้ารักหนูนะแล้วการที่หม่าม้าไปตรงนี้กับเรื่องความรักเนี่ยหม่าม้ายังรักหนูเท่าเดิมและรักมากด้วยและหม่าม้าน่าจะคิดถึงหนูด้วยวันนี้วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูปฏิทินนะเขาเขารู้ไหมว่าดูวันที่
เขาเพิ่ง ห้า ขวบจะ หก ขวบ
เขายังไม่รู้ไอ้นี่เนาะยังไม่รู้วัน
ใช่ใช่ค่ะแต่ก็แบบเริ่ม
อืม
ๆ แบบเปรย ๆ กับเขาว่า คือวัน สอง วันเนี้ย เขาก็เริ่มพูดขึ้นมาแล้ว อยากไปหาน้ำริน อยากไปหาน้าเกด ที่ว่าเราจะเอาเขาไปอยู่ด้วยอะค่ะ
แม่ แม่ฟ้าแม่ฟ้าแม่ฟ้าพี่ว่าอยากหาน้ำเนียหาซัมเมอร์อยากหาน้ำเนียนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวหม่ามี้พาไปนะคะ เราพูดกับเขาว่า เออ เดี๋ยวหนูไปอยู่กับน้ำรินนะ อยู่กับน้าเกดนะ อยู่กับซัมเมอร์ ซูกัสนะ คือหมาน่ะค่ะ อา เดี๋ยวน้าเกดจะพาหนูไปเที่ยวนะ หนูอย่าซนนะ <laughs> หนูอย่าซนนะ
เย้
อะไรอย่างงี้นะคะ เขาก็บอก "โอเคค่ะคุณแม่" อะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะคุณแม่
คำที่เขาพูดอะ เขาจะเข้าใจจริง ๆ ไหม อะไรอย่างค่ะน้าเกด
หนูอยากหานาเกตมากๆเลยหนูสนุกมากๆเลยหนูดีใจมากๆเลยสะท้อน
เนี่ยแหละค่ะ
เจ๊มาก
อารมณ์ให้เก่งๆเพิ่มขึ้นหน่อยค่ะเพราะว่า
อือหือ
เราไม่ฝึกตั้งแต่วันนี้
เจ๊มากๆเลย รักแม่มาก
เดี๋ยววันหนึ่งเออวันหนึ่งที่เขาแบบคิดถึงมาม้าคิดถึงความคิดถึงมาม้าเนี่ยเขาจะได้รู้จักว่าคิดถึงมันเป็นยังไงเราต้องบอกเขาว่าอารมณ์ไหนคือชื่ออะไร
ๆอยากมีแฟน
อือฮ
อยากไป
อยากมี
ึ
มากๆเลยอยากไปหาน้าเกดมากๆเลยอยากไปมากๆเลยเนาะเวลาอยากไป
แฟน
ค่ะ
รู้สึกยังไงนะเวลาคิดถึงน้าเกดรู้สึกยังไงนะ
อือฮ
อย่างเงี้ยสอนึเรื่องพวกเนี้ยเตรียมไว้ก่อนเลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าจังหวะที่เราไปอยู่ไกลแล้วเนี่ยเราก็บอกว่าหม่าม้าก็คิดถึงหนูเขาจะได้รู้ว่าความคิดถึงมันเป็นแบบเดียวกันกับที่ฉันคิดถึงเธอนั่นแหละ
อือฮึ
เดี๋ยววันนั้นที่เขาคิดถึงแม่เขาจะได้รู้ว่าอ๋อแม่ก็คิดถึงเขาแบบเดียวกันเพราะมันมันเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องห่างแต่สิ่งที่เราจะรับมือกับตอนที่ห่างไงเดี๋ยวปีหน้าในวันนี้ในวันเดือนนี้เดี๋ยวมาม่ามีโอกาสจะกลับมาหลังจากนี้เราอาจจะต้องห่างกันเป็นระยะเวลาช่วงระยะเวลาหนึ่งปีกี่เดือนเราเริ่มสอนเรื่องเดือนได้เลยค่ะกุมภามีนาเพื่ออะไรเตรียมไว้ว่าถ้าถึงตรงนั้นเดือนนี้เดือนอะไรและถ้าเขาคิดถึงเวลาเราโทรหาเขาเราจะได้บอกเขาว่าอีกกี่เดือนเราจะได้เจอกันเพราะมันเป็นข้อตกลงที่เราคุยกันตอนนี้เขาจะต้องฝึกแล้วว่าฝึกที่จะเรียนรู้ความรู้สึกของตัวเองแต่คุณแม่ไม่เคยเตรียมมาเลยคุณแม่ไม่เคยเตรียมดังนั้นจังหวะที่เขาต้องเจอมันก็อ้องเลยทีนี้
ค่ะ ใช่ๆ ก็ อย่าว่าแต่ เอ่อ ค เขาเลย เราก็อ๋อง เรายังคิดไม่ถึงเลย อุ๊ย ตายแล้ว ฉันอยู่กับลูกตลอดเวลา คือไม่ใช่แต่ลูกหรอก แม่ก็จะร้องไห้ด้วย แหละ อะไรอย่างเงี้ย
เออเราก็ไม่เคยเตรียมใจเหมือนกันว่าการจากลาเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยไม่จากเป็นก็จากตายอยู่ดีดังนั้นมันก็ไม่แปลกที่วันหนึ่งเราจะรับไม่ได้เอาแล้วถ้าวันหนึ่งเราต้องจากตายแล้ววะแล้ววันนั้นเราไปยืนเป็นวิญญาณเกาะลูกตลอดเป็นไปไม่ได้นะเราต้องไปต่อ
ก็เลยแบบ ใช่ ๆ ๆ ใช่ ๆ <chuckles> อือฮึ
นึกออกใช่ปะ
นั่นแหละค่ะ เพราะว่าอันนี้มันก็จำเป็นนะว่า เฮ้ย แบบถ้าอยู่แบบนี้ แบบนี้คือมันไม่ได้นะ คือมัน คือมัน คือมันส่งผลกับเรื่องการเรียนเขาด้วยอะไรเขาด้วย คือเรา เราแบบอยากให้แบบ เออ เขาแบบมีชีวิตที่ดี การลืม การเรียนโรงเรียน อะไรอย่างเงี้ย เรื่องการเงินครอบครัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่ไปคือมันก็จะแบบติดลบจมอยู่แบบนี้นะ
อืม
อะไรแบบนี้น่ะค่ะ
อืมก็จำเป็นหมาม้าจำเป็นหมาม้าจำเป็นต้องไป่
เราก็ไม่ได้เตรียมใจเหมือนกัน ใช
มากเลยหมาม้าก็ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่หมาม้าก็อยากอยู่กับหนูอยากอยู่กับ
ค่ะ แต่พูดถึง
หนูเป็นยังไงเขาจะได้รู้จักคำเดียวกันบางทีเราคิดถึงลูกคิดถึงลูกมากเลยตอนนี้ความคิดถึงนี้มันคิดถึงลูกมากๆเออเราก็จะได้เข้าใจอารมณ์ตัวเองด้วยเหมือนกันจังหวะนั้นเราก็ต้องสอนให้ลูกเราเข้าใจอารมณ์เหล่านี้เหมือนกันฟังดีๆนะวันหนึ่งที่เขาโตพอเขาจะได้รู้ในสิ่งที่แม่เคยพูดย้ำๆย้ำๆย้ำๆย้ำย้ำๆอ่ะเขาจะก้องอยู่ในหูอ่ะนึกออกไหมที่อย่างคุณเฟิร์สอย่างเงี้ยแม่ไม่เคยพูดอะไรอย่างเงี้ยจังหวะนั้นก็คือแบบพ่อแม่เลิกกันเสร็จปุ๊บแม่ก็ไม่ได้มีไม่ไม่ได้มาแบบมาอยู่ด้วยเพราะแม่ก็ต้องทำงานที่กรุงเทพอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีโอกาสจะคุยกันแบบความรู้สึกหรือไม่เคยฝังชิปไว้ดังนั้นพอโตก็จะรู้สึกกวงในตัวเองได้แต่ถ้าวันหนึ่งที่เราเราทำมาดีอ่ะวันหนึ่งที่เขาเริ่มโตแล้วเขามีวุฒิภาวะมากพอที่จะคิดได้เราไม่รู้ว่าวันไหนเด็กแปดขวบก็คิดได้ได้เหมือนกันนะมันอยู่ที่มันอยู่ที่คนว่าบางคนแม่งเป็นบัวพร้อมจะพ้นน้ำอ่ะพูดนิดเดียวแม่งผุดบานได้เลยอ่ะเราต้องฝังไว้ค่ะฝังคือฝังเรื่องอะไรฝังเรื่องของความจริงจริงที่มันเกิดขึ้นณโมเมนต์นี้ที่มันเกิดขึ้นคือแม่ก็คิดถึงหนูเหมือนกันและแม่จำเป็นต้องไปและมีเวลาเท่าไหร่ที่เราจะต้องห่างกันและเวลาเท่าไหร่ที่เราจะกลับมาเจอกันได้ดังนั้นหนึ่งปีเราสอนเขาตั้งแต่วันนี้เลยหนึ่งปีมีกี่เดือนนับให้เป็นเขาจะได้รู้เวลารอพอเวลารอคนเรามันรู้เวลารอมันก็ค่อยๆรอไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆมันไม่ใช่รออย่างไม่มีปลายทางแล้วก็ไม่รู้ว่าวันไหนอ่ะเขาจะยิ่งแย่กว่าเดิมจังหวะที่เราอยู่ที่นู่นเราต้อง
อืม ใช่
connect กับเขาทุกวันอย่างเงี้ยช่วงแรกๆต้อง connect ตลอดเพื่อที่จะแบบบอกเขาว่าเออเนี่ยอยู่ไกลแต่เรายังโทรคุยกันได้นะตัวไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะแต่เดี๋ยวเราจะเจอกันในวันไหนช่วงนี้หนูอดใจรอหน่อยนะอดทนนะคะอดทนจังหวะที่โทรคุยกันอดทนเหมือนกันหม่าม้าก็อดทนสอนความอดทนเขาจะได้ความอดทนเขาจะได้เรียนรู้ความอดทนไม่ได้เรียนรู้ความแม่ทิ้งกู
อือ ฮึ ๆ ค่ะ กลัว กลัวมากเลยกับคำนี้ <chuckles>
ดังนั้นอันนั้นมันไม่ใช่ความจริงถูกไหมล่ะแต่มันเป็นความจริงส่วนหนึ่งที่เด็กเขาเข้าใจไงก็คุณทิ้งจริงๆปะก็ทิ้งไงก็คือเหมือนกับเราไม่ได้อยู่ด้วยกันความหมายของเขาก็คือแตกออกจากกันก็คือเหมือนทิ้งไงดังนั้นเราก็ต้องขยายให้มันชัดว่าแบบเราจะกลับมาวันไหนเราจากกันเหมือนกับว่าหนูไปโรงเรียนแต่ตอนนี้มันอาจจะนานหน่อยที่โรงเรียนไงจำได้ไหมแล้วเดี๋ยวตอนเย็นแม่มารับกี่ชั่วโมงใช่ไหมว่าไปที่เราถ้าเราเคยสอนมาดีอะนะไม่ใช่แบบว่าเอออยากไปเดี๋ยวหม่าม่าพาไปหม่าม่าพาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยสอนว่าอยากไปเลยเนาะตอนนี้ไม่ใช่บอกว่าอยากไปเดี๋ยวหม่าม่าพาไปแบบเนี้ยเขาไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเขาไม่ได้เรียนรู้การรอคอยเลยจังหวะเมื่อกี้ที่นิกกี้ได้ยินคืออยากไปอยากไปเดี๋ยวหม่าม่าพาไปเย่เย่ได้ไปได้ไปได้ไปแต่ไม่เคยเรียนรู้ความอดทนรอสักนิดเลยดังนั้นเขาก็ไม่เคยฝึกจังหวะที่คุณไปเขาไม่เคยฝึกเขาก็พัง
อ๋อ อ๋อให้ถามมา อือฮึ
ถูกไหมจังหวะนี้อยากไปหานักเกตอยากไปหาอยากไปหานักเกตมากเลยย
ค่ะ
อยากไปหานาเกตอดทนรอเนาะ รอหน่อยนะ ตอนนี้เป็นเวลากลางคืน เราจะไปตอนเช้าในวันพรุ่งนี้ รอนะคะ รอหน่อยนะ รอนะ รอนะ อยากไปมากๆเลย รอนะ รอนะ เด็กเขาจะได้เรียนรู้การรอคอย แล้วเขาจะเอาไปใช้กับเรื่องอื่น รอแฟนโทรกลับมา เอ่อ แฟนหายไปไหนไม่รู้ เราจะได้แบบ อ๋อ รอนะ รอนะ ความอยากได้ดั่งใจ ความเอาแต่ใจมันจะลดลง จากการที่เขาเห็นอารมณ์ตัวเอง อยากได้อะไร ไปเลยลูก เดี๋ยวหม่าม้าพาไป หม่าม้าพาไป มันก็ไม่เคยฝึกเข้าใจอารมณ์ตัวเองเลยอ่ะ ดังนั้นจังหวะหนึ่งที่มันไม่ได้ดั่งใจบ้าง พระอาทิตย์มันไม่ได้ขึ้นทุกวัน เขาอยากได้พระอาทิตย์ทุกวัน
ค่ะ
ทุกวัน ทุกวัน แล้ววันหนึ่งไม่เคยฝึกอ่ะ ว่าไม่มีพระอาทิตย์บ้าง ไม่ได้ดั่งใจบ้าง มันเป็นยังไงอย่างเงี้ย ตอนนี้ยังไม่ยังไปไม่ได้เนาะ อดทนรอหน่อยนะ ดีใจอยากไปมากๆเลย ดีใจคิดถึงนะเกดเนาะ นึกไว้ก่อนเนาะ อดทนรอ นึกจินตนาการหน้านะเกดไว้ก่อนนะ นึกจินตนาการเพื่อนๆก่อนเนาะ ฝึกให้เขาแบบนึกรีมายเรื่องราวเก่าๆก็ได้ ให้เขาแบบคิดถึง ความคิดถึงมันเราคิดถึงได้ลูก เราคิดถึงเขาได้ เราสามารถคิดถึงเขาตรงนี้ อยู่ตรงนี้ แต่ตัวไม่อยู่ด้วยกันก็สามารถคิดถึงได้ ฝึกเขาตั้งแต่ตรงนี้เลย พอถึงเวลาที่เราไปคิดถึง หนูคิดถึงมาม่า หนูดูวิดีโอมาม่าได้นะ นี่ไงเปิดโทรหากันนะ อดใจรอนะ รอนะ มาม่าก็รออยู่เหมือนกัน รอเจอหนูเหมือนกัน ถ้าเราสอนเขาแบบนี้ เขาจะได้เข้าใจว่าแม่ไม่ได้เคยหายไปไหน เดี๋ยวแม่จะมารออยู่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
นี่แหละ แล้วก็แบบทั้งปรับตัวทั้งห่วงทางนู้น ทางนู้นก็ น้าเขาก็สาวโสดเนาะ ก็ไม่เคยเลี้ยงหลานจริง ๆ จัง ๆ สัก ที
แนะนำเลยนะ คุณแม่มาเรียนกับนิกกี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเอาคอร์สเนี้ยไปให้น้องสาวเรียน เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
<chuckles>
น้องสาวไม่เคยมีลูกจริงสิ่งที่เขาทำคือเขาจะทำปมให้ลูกเรา
ใช่
นิกกี้พูดพยากรณ์ล่วงหน้าเลยนะ สิ่งที่เขาจะทำคือเป็นแม่เองอ่ะ เราเคยเลี้ยงมา ดังนั้นเราจะรู้ว่าลูกเรานิสัยยังไง
อะฮะ
แต่เขาไม่เคย ดังนั้นไม่เคยมีลูกเอง เขาไม่ไม่ได้อินในสายเลือดอยู่แล้ว แต่เขาเลี้ยงให้ได้ไหม เลี้ยงให้ได้ แต่ทีนี้เท่ากับว่าเขาจะทำปมให้ลูกเรา โดยที่เขาไม่รู้
นี่แหละ กลัว กลัวเหมือนกันค่ะก็อย่าง
และตัวเราเองด้วยเหมือนกัน เราก็ไม่เคยเรียน ดังนั้นเราก็จะทำปมให้ลูกเราโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกัน อย่างเช่นการเอาแต่ใจ เด็กคนนี้จะเอาแต่ใจมาก เพราะแม่ให้ทุกอย่าง แม่อยู่ด้วยตลอด ดังนั้นเด็กคนนี้ก็จะเคยชิน ผู้ใหญ่บางคนไม่เคยเรียนกับนิกกี้ แล้วเข้าใจว่างั้นกูจะต้องไม่ให้เพื่อให้มันรู้บ้างว่ามันไม่ได้ดั่งใจ ไม่ใช่แบบนั้น ทำให้เขาชินเวอร์ชั่นที่ว่าแม่อยู่ข้างๆพร้อม support เขาจะกล้าลุยกล้าอะไรก็จริง แต่เวลาที่เขาไม่ได้ดั่งใจ มันจะไม่เคยถูกฝึก เพราะแม่ไม่เคยฝึกให้เขา ดังนั้นปมของที่คุณแม่สร้างให้น้องเอวา น้องเอวาจะเป็นคนเอาแต่ใจมากเพราะไม่เคยฝึก
ก็ใช่ก็ ก็จริง
รับ รับผิดชอบอารมณ์ตัวเอง
อย่างเวลาเขาเล่น เงี้ย แล้วเขาไม่เก็บ ถ้าเกิดอยู่กับน้า น้าเขาก็ "เอวา มาเก็บเดี๋ยวนี้"
นะคนนี้ป้าที่จะเลี้ยงหลานเราอ่ะ
แต่เราเนี่ย ใช่คือเขาเป็นคนนิสัยแบบนั้น
โอ้ เดี๋ยวนะ คุณแม่พูดอะไรน้องได้ยินอยู่นะใช่ไหม
ได้ยินค่ะ แต่เขาเล่น เอ่อ ระบายสีอยู่
อ่ะก็ก็ระวังคำพูดนิดนึงเนาะเดี๋ยวคืออย่างนี้บอกล่วงหน้าเลยถ้าน้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวน้องคนนี้จะต้องรู้สึกว่ากูมาอยู่อะไรที่นี่วะเหมือนคุณเฟิร์สเมื่อวานได้ดูคุณเฟิร์สไหมคุณเฟิร์สไปอยู่กับลุงคุณเฟิร์สรู้สึกยังไงคะตอนที่ไปอยู่กับลุงแล้วลุงก็แบบเหมือนเหมือนบอกว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้หรือไปสั่งแบบเนี้ยด้วยความที่เด็กเล็กด้วยเขาจะรู้สึกว่าโลกนี้ไม่ไม่น่าอยู่อีกต่อไปแล้วตั้งแต่ไม่มีแม่
<chuckles> เข้าใจ เพราะเราก็ถูกเลี้ยงมา แม่เราก็เป็นแบบนั้น <chuckles> เราก็เข้าใจความรู้สึกนี้เลย
อืม
เราถึงพยายามเลี้ยงลูกไม่ให้เหมือนที่เราเคยโดนมา เอะอะอะไรก็ใช้เสียง คือ คือเอาง่าย ๆ คือเลี้ยงตามประสาแบบที่เขาเคยเลี้ยงมา มือไม้มาหมดอะ ประมาณนั้นน่ะค่ะ คือพ่อแม่ที่เลี้ยงเรามานะ เขาจะบ่นตลอดว่าเลี้ยงลูกยังไงไม่เคยตี เฟซก็บอก "อ้าว จะตีทำไม ก็เขาไม่ได้ผิดอะไร" สมมุติเขาไม่เก็บของเล่น เราก็บอกน้องเอวา เล่นแล้วต้องเก็บใช่ไหมคะ ถ้า <chuckles> เล่น เล่นแล้วต้องเก็บใช่ไหม หนูต้องเก็บ ไม่งั้นมันรกเห็นไหมเนี่ย แม่ คือเราเคยเดินมาเหยียบของเล่นเขา แล้วเราเจ็บเท้า แล้วเรานั่งดู โอ๊ย แม่เจ็บไหม อะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะ หนูต้องเก็บของหนูนะ หนูรกอย่างงี้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าหนูเล่นแบบนี้ ไม่เก็บของแบบนี้ หม่ามี้จะเลิกซื้อของเล่นให้หนูแล้ว อันนี้พูดอย่างงี้เลย
แล้วสุดท้ายซื้อไหม
ซื้อค่ะ ก็ซื้ออยู่ดี <chuckles> ก็ซื้ออยู่ดี ก็พูด ก็ ก็ ก็พูดไปงั้น แต่ถามว่าซื้อไหม ก็ซื้ออยู่ดีค่ะ <chuckles>
คุณพ่อคุณแม่คนไหนที่ฟังตรงนี้นะฟังเคสน้องเขาเป็นตัวอย่างเลยน้องเอวาเนี่ยคุณอย่าโกหกอะไรที่คุณทำไม่ได้นะ
ก็ซื้ออยู่ดี อ้าว อันนี้จริงนะ อันนี้จริง ๆ ค่ะ
เช่นถ้าหนูไม่เก็บแม่จะไม่รักถ้าหนูไม่นอนตำรวจจะจับจริงปะตำรวจจะจับเพราะเด็กไม่นอนจริงปะ
แต่อันนี้ไม่เคยพูดแต่แต่ก็นั่นอยู่ดี
เหมือนกันเวอร์ชันที่ว่าถ้าหนูไม่เก็บแม่จะไม่ซื้อ
อะฮะ
แล้วความเป็นจริงถ้าเราไม่ซื้อลูกจะไม่ได้พัฒนาการเราก็ทำใจไม่ได้สุดท้ายเราก็ซื้ออยู่ดีถูกปะอะไรที่เราไม่ทำจริงอย่าพูดเพราะการที่เราพูดจะทำให้เด็กเข้าใจว่าไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยดังนั้นเด็กจะเริ่มรู้ชัดแล้วว่าต่อให้แม่พูดแบบนี้กูก็ไม่เก็บอยู่ดีการเก็บของเล่นจะยิ่งไม่
อือฮึ
firm อีกต่อไปเขาก็รู้ว่าโอเคกูไม่เก็บแม่ก็ยังซื้อให้อยู่ดีดังนั้นเงื่อนไขนี้อย่าสร้างขึ้นมาแต่แรก
อือฮึ ๆ
เออดังนั้นมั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 นคนละเรื่องกันการเก็บของเล่นก็คือเรื่องของการเก็บของเล่นเรามาช่วยกันเก็บซิเวลาเราเก็บของเล่นเราเก็บยังไงมาม่าเก็บสีเขียวหนูเก็บสีเหลืองนะเป็นเกมก็ได้ว้าวบ้านสะอาดจังเลยมาม่าชอบชอบอย่างเงี้ยทำให้มันใหญ่ดิเขาจะภูมิใจในตัวเองมากขึ้นและอยากเก็บของเล่นในรอบต่อไปมากขึ้น
ก็นั่นน่ะค่ะ หลัง ๆ ก็ทำแบบนั้น ก็คือเก็บช่วยเขา เก็บช่วยกัน มันก็บอก "อุ๊ย หนูเก่งจังเลยค่ะ"
อืม
อะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะก็อา
เยี่ยมมากเลยหมาม่าชอบจังเลยหมาม่าชอบเวลาที่บ้านมันโล่งแบบเนี้ยสบายเท้ามากเลยหมาม่าก็ไม่เจ็บเท้าด้วยดีจังเลยนะที่เราช่วยกันเก็บของเล่นดีจังเลยหมาม่าชอบเวลาเราช่วยกันเก็บของเล่นนะชอบเวลาที่เราอยู่ด้วยกันนะไม่จำเป็นต้องบอกว่าเก่งจังเลยเก่งจังเลยเสร็จแล้วเสริมเรื่องอื่นเลยค่ะให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นว่าหมาม่าชอบเวลาที่เราเก็บของเล่นด้วยกันหมาม่าชอบเวลาเห็นหนูเก็บของเล่นหมาม่าชอบ
ก็ ใช่ค่ะ อือฮึ
หม่าม้ารู้สึกว่าหนูรับผิดชอบของเล่นของหนูได้ หม่าม้าก็รู้สึกอยากจะซื้อของเล่นให้หนูเพิ่มเลย เขาจะได้พาวในตัวเองว่าแบบพอเก็บของเล่นแล้วมันมีคนยอมรับฉันน่ะ มนุษย์ทุกคนต้องการการยอมรับค่ะ มนุษย์ไม่เว้นเด็กนะ เด็กไม่ใช่ต้นไม้ เด็กไม่ใช่โต๊ะ เขามีความรู้สึกเหมือนกันเนาะ ดังนั้นเราอย่าทำเป็นเหมือนว่าเราเป็นแม่แล้วลูกความรู้สึกลูกไม่สำคัญ อย่างคุณมะปางอย่างเงี้ย ทำเหมือนความรู้สึกลูกไม่สำคัญอ่ะ เดินเมินไปเลยแล้วก็แบบไปยืนรอ ร้องก็ร้องไปดิ แล้วเขาต้องเดินตามด้วยความรู้สึกแบบต้องการการยอมรับอ่ะ
นึกออกค่ะ
อืม ดังนั้น คือถ้าคุณแม่แบบสอนมาดี เขาจะสามารถที่จะเรียนรู้อารมณ์ตัวเองได้เก่ง และสามารถที่จะจัดการตัวเองได้ดีกว่านี้ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คุณแม่ต้องเพิ่มเรื่องของการรู้จักอารมณ์ เตรียมไว้ให้เขา สิ่งที่เราจะช่วยลูกได้ ถ้าเราบอกเรารักลูกจริง เราจะต้องวางวัคซีนให้เขา ไม่ใช่ทำให้เขาทุกอย่าง เพราะวันหนึ่งเราไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่กับเขาได้ตลอดชีพของเขาอยู่แล้วใช่ปะล่ะ
เนี่ยค่ะ นี่ก็เริ่มแบบ
อืม
อาบน้ำเอง แต่งตัวเอง เมื่อก่อนแม่ทำให้หมด เริ่มหัดมาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
เกือบ สอง เดือนแล้วค่ะ เรามีความรู้สึกว่า เราอยากเลี้ยงลูกที่แบบเขามีปัญหา เวลาเขามีอะไร เขาสามารถคุยกับเราได้ตลอด แต่เราเลี้ยงเขาแบบที่เราไม่แบบ อา โอเคค่ะ เดี๋ยวหม่ามี้ไปเอาให้ เราไม่ได้เลี้ยงเขาแบบที่
เมื่อกี้เขาอยากได้อะไรคะ เขาอยากได้อะไรคะเมื่อกี้
อ๋อ เขาอยากได้นมค่ะ แต่มันอยู่นอกห้อง มันต้องลงบันได <chuckles> แม่ แม่ลืมหยิบขึ้นมา
คุณฝ้าย คุณฝ้ายช้าลงนิดนึง เวลาคุณฝ้ายคุยกับลูกอะ จังหวะเมื่อกี้ลูกบอกว่าอยากกินนมอะมาม้า ได้ค่ะเดี๋ยวมาม้าไปหยิบให้ คุณฝ้ายช้าลงนิดนึง ได้ค่ะอยากกินนม รอนะ รอนะ เดี๋ยวมาม้าไปหยิบให้ เพิ่ม
อ๋อ
เพิ่มคำว่า
โอเค
รอนะเข้าไปหน่อย
โอเคค่ะ
ช้าลงนิดนึง อย่า อย่ารีบพูดเลยอย่ารีบตอบ โอเค เซเยส อะไรขนาดนั้น เพื่อให้เขาได้ในสิ่งที่มากขึ้นกว่าเดิม จังหวะที่ผ่านมาเราไม่เคยทำแบบนี้
อ๋อ
เราต้องทำเพิ่มเดี๋ยวนี้แล้วค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เพราะเพราะน้องเอวาจะต้องรออีกนานกว่าเราจะกลับ
<chuckles> อะฮะใช่ค่ะ
แค่จังหวะแค่นมเมื่อกี้ได้ ได้ไปหนึ่งดอกแล้ว ดังนั้นถ้าเรา
<laughs>
หลายหลายดอกทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เขาจะเรียนรู้การรอคอย ไม่ใช่ว่าคุณแม่เป็นคนใจร้อนแล้วส่ง ส่งต่อให้ลูกโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ย เราไม่รู้ว่าเรากำลังส่งต่อความใจร้อนให้ลูกโดยที่เราไม่รู้ตัว อยากได้อะมาม่าอยากได้อะ จังหวะเนี้ยรอนะ เขาจะได้รู้ว่ารอมันเป็นแบบนี้ ช่วงระยะเวลาหนึ่งแม่ลงไปหยิบ รู้อยู่แล้วว่าต้องรอด้วยความที่ผู้ใหญ่เรารู้อยู่แล้ว แต่เราเพิ่มให้เขาหน่อยเพราะเด็กเขาไม่ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้น สมองของเขาด้านอารมณ์อยากได้ ความอยากคืออะไรคะ อารมณ์ อยากกินเราจึงไปกิน
อือฮึ
พฤติกรรมของเรากดไลน์แมนนี่คือพฤติกรรมแล้ว
ค่ะ
แต่ความอยากคือข้างใน ความอยากคือความรู้สึกยังไม่ได้เป็นพฤติกรรมถูกปะแต่หลังจากความอยากปุ๊บเราไปทำพฤติกรรมอยากอย่างเดียวมันไม่พอเราต้องทำพฤติกรรมอะไรวะเวลาเราเป็นผู้ใหญ่เรารู้แล้วว่าถ้าเราอยากแล้วเราจะต้องสั่งหยิบมือถือมาแล้วกดที่ ไลน์ แมน มันเป็นเหตุเป็นผลใช่ปะแล้วสั่ง ไลน์ แมน เสร็จปุ๊บเราต้องรอแล้วเราต้องจ่ายตังค์อันนี้เป็นเหตุเป็นผลหมดเลยนะดังนั้นตรรกะและเหตุผลมาแล้วมันคนละด้านกันนะสมองด้านอารมณ์กับด้านตรรกะและเหตุผลคนละด้านจังหวะที่เด็กเขากำลังอยากแต่คุณแม่ไม่เคยฝึกให้เขาเรียนรู้ตรรกะและเหตุผลอีกข้างหนึ่งดังนั้นเขาจะมีแค่ความอยากอย่างเดียว
อือฮึ
อารมณ์สมองของเขาก็ทำงานเก่งด้านอารมณ์อย่างเดียวเลยดังนั้นเด็กคนนี้ใครก็ตามที่เป็นพ่อแม่แล้วดูอยู่ไม่เคยฝึกแบบนี้เด็กลูกของคุณน่ะก็จะใช้แต่อารมณ์เก่งมากดังนั้นจังหวะที่มีแต่อารมณ์อย่างเดียวไม่เคยถูกเบรกด้วยตรรกะและเหตุผลอะไรเลยสมองด้านตรรกะและเหตุผลก็ไม่ทำงานอยู่ข้างหลังค่ะเหมือนมันแอบอยู่ข้างหลังไม่เคยทำงานเลยดังนั้นมันก็จะใช้ด้านอารมณ์อย่างเดียวทำงานทีนี้เท่ากับว่าเวลาที่เขาโมโหล่ะอารมณ์เหมือนกันไหม สมองด้านเดียวกันสมองด้านอารมณ์เหมือนกันทำงานเก่งอยู่แล้วดังนั้นมันจะปี๊ดและแรงมากจังหวะที่โมโหเขาก็ปี๊ดแรงมากเพราะเขาใช้จนคุ้นชินแต่ถ้าจังหวะที่เราถูกฝึกให้ใช้ตรรกะและเหตุผลสอดคล้องกับอารมณ์มากๆคุณแม่ฝึกเก่งมากๆเลยดังนั้นเด็กคนนี้จะได้สมองสองด้าน อย่างที่นิกกี้บอกว่าคุณฝ้ายช้าลงนิดนึงอยากกินอันนี้ได้ค่ะเดี๋ยวแม่ไปเอาให้แล้วแม่ก็ลุกเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอารมณ์อยากยังอยู่เหมือนเดิมไหมยังอยู่แต่ตรรกะและเหตุผลไม่ได้มาเสริมไงอยากกินนมเนาะรอนะรอนะคะจังหวะนี้เขาจะเรียนรู้ว่ารอเพราะแม่บอกว่ารอตอนนั้นสมองเขาทำงานอยู่ข้างในค่ะหูได้ยินคำว่ารอนะภาษาไทยไหมภาษาไทยฟังรู้เรื่องสมองตรรกะและเหตุผลฟังและตีประมวลภาพภาษารอเป็นแบบนี้ดังนั้นด้านภาษาคือด้านของตรรกะและเหตุผลเหมือนกันมันอยู่ฝั่งเดียวกันเขาไม่เคยถูกฝึกว่าอ๋อรอแบบนี้สมองมันก็จะลิงก์เชื่อมกันเพิ่มนิดเดียวเพิ่มขึ้นมานิดนึงเขาจะได้รอนะคะฝึกฝึกเดี๋ยวเขาก็พูดตามนึกออกป่ะพอเราพูดซ้ำๆเขาจะพูดตามเหมือนเมื่อกี้ที่เราบอกรักแม่มากเลยเขาก็พูดตามเห็นป่ะรักมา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 กอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ คือเขา เขาแบบมี เราก็เลยห่วงเขาแบบ อุ๊ย ตายแล้ว ไม่อยู่แบบ พ เป็นเพราะเราคิดมากไปหรือเปล่า หรือไม่ดูแบบจิตตกมากไปไหม น้องเอวาเคยพาพบคุณหมอเลยนะคะว่า ลูกเราเป็นเด็กสมาธิสั้นหรือเปล่า ซึ่งพาไปตรวจแล้วคุณหมอบอกไม่ใช่ อ่า อย่างไปนั่งร้านอาหาร อย่างเงี้ยน่ะค่ะ เขาจะไม่นั่งอยู่สุขเลยค่ะ จนไม่กล้าพาลูกไปนั่งร้านอาหารนะคะ เขาจะ อ่า หยิบนู่นหยิบนี่ ปีนตงปีนโต๊ะ ซึ่งเราก็บอกทุกอย่าง เราแบบ
เห็นป่ะเห็นไหมเห็นไหมคุณแม่ไม่เคยฝึกเลยนี่ไงที่นิกกี้บอกเขาอารมณ์ไหมจังหวะที่อารมณ์ไปนั่งร้านอาหารหิวเสร็จปุ๊บกินเสร็จปุ๊บอยากเล่นแล้วจังหวะอารมณ์มาไหมหิวนั่นอารมณ์ไหมอารมณ์จังหวะอยากเล่นอารมณ์ไหมอารมณ์ดังนั้นไม่แปลกนิกกี้พูดก่อนที่คุณแม่จะพูดว่าไม่งั้นถ้าคุณแม่ไม่เคยฝึกแบบนี้
ทำไมอะ อย่างเงี้ย ค่ะ
สิ่งที่เขาจะเป็นเขาจะใช้ด้านอารมณ์เก่งมาก แล้วเก่งเกินจนทำให้เรานึกว่าเขาเป็นสมาธิสั้น
ใช่ๆ
เราจึงเข้าใจผิดแล้วดีที่หมอบอกว่าไม่เป็น
ๆ
แล้วหมอไม่ได้ให้ยามาใช่ไหม
ไม่ ๆ ๆ ค่ะ คุณหมอก็บอกว่า
เออ
"ไม่ ๆ ๆ ค่ะ ไม่เป็นแน่นอน" อืม หมอถามอะไรตอบ
อืม
ยังชวนหมอเล่น
มันมีนะ
คะ
คุณแม่ที่เลี้ยงลูกแบบนี้แหละ แล้วนิกกี้เห็นเหตุก็คืออันเนี้ย แต่คุณแม่คนนั้นไม่ได้โชคดีแบบคุณฝ้าย
อะฮะ
คือหมอจ่ายยาส่งเดชมาเลยแบบ เออ เป็น เป็นแหละ ก็คือนั่งไม่นิ่งเลย ระหว่างที่นั่งอยู่ลุกไปเล่นนู่นนี่นั่น หมอจ่ายยามาแล้ว แล้วก็กินยาไปด้วย
เราเห็นแบบ คือยายเรานี่แหละว่า "เฮ้ย มันดื้อผิดปกตินะ" คือเขามองว่าดื้อไง คือแบบอะไร คือไม่อยู่เฉยเลย บอก บอกให้นั่งวิ่ง บอกให้วิ่งกระโดด อะไร ประมาณ เนี้ยแหละค่ะ คือเขาเป็นตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วนะคะ
ที่คุณฝ้ายบอกว่าเขาเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ เด็กทุกคนเป็นแบบนั้น เด็กทุกคนเขากำลังมีสมาธิระยะสั้นกว่าผู้ใหญ่ เขาเบื่อเร็วกว่าว่างั้นเถอะ ดังนั้นจังหวะที่เขามีอารมณ์ปื๊ด มันเปลี่ยนอารมณ์ปั๊บ เขาจะไปเลย เพราะเขาไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะบอกตัวเองว่า
ใช่ๆ
ขาหนู
ยังไม่ถึงเวลาแล้วต้องนั่งให้จบชั่วโมง
ขาหนู
เขาไม่สามารถจะมีวุฒิภาวะ
ตาย
เพราะเขาเด็กวุฒิภาวะจะมาตามอายุที่มากขึ้น แล้วเด็กเขาอายุเท่านี้ สองขวบ สามขวบ เอาวุฒิภาวะอะไรมาควบคุมอารมณ์ตัวเองอะ ไม่มีอยู่แล้ว ดังนั้นเขาเป็นตั้งแต่เด็กถูกต้องและเยี่ยมแล้วที่เขาเป็นแบบนี้ ดีกว่านั่งเออ แล้วน้ำลายไหลไหม ถูกปะ
<laughs>
คือถ้า ถ้าเป็นแบบนั้นนั่งนิ่งแล้วนั่งเออแล้วดูเหมือนควบคุมตัวเองได้ จนเรากินข้าวเสร็จแล้วก็อยู่กับเราจนกินข้าวเสร็จได้นั่นเออแล้วถูกไหมปกติของเด็กที่เขาไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ แต่คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยฝึกให้เขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไง อย่างที่นิกกี้บอก เขาไม่เคยฝึกจัดการตัวนี้ สมาธิสั้นเปล่าวะ เลยไปหาหมอ
ใช่ ใช่ค่ะ คิด คิด คิดอย่างงั้นเลย <chuckles> ว่า
อืม
ทำไมเขาไม่นิ่งอะ ทำไมอยู่นิ่งไม่เป็น อะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะ ก็เลยพาไปหาหมอนี่แหละค่ะ
ดังนั้นตอนนี้พลาดไปแล้ว ห้าขวบแล้ว เขาจะต้องรับอารมณ์น้าอีก ที่น้าไม่ใช่คนที่เขาคุ้นชินอ่ะ
อือฮึ ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะ มันจะแรงขึ้นนะ เพราะอารมณ์เขาแบบไม่เคยถูกจัดการอ่ะ แล้ว แล้วคุณ
อะฮะ
พูดขึ้นมาว่า เออ เขาแรงจริง เขาแบบ
ใช่ค่ะ
ปี๊ดปี๊ดจริง ถูกไหม
อะฮะ แล้วเขาจะไม่ฟังใครเลยนอกจากแม่ เราตามใจไหม ก็ระดับหนึ่ง <chuckles> อา ระดับหนึ่งแหละ อัน แต่อันนี้ยอมรับ คือไม่เถียงเราเคย
พังแน่ พังแน่ เพราะถ้าระยะเวลาเดือนเดียว โห น้อยมาก คุณฝ้ายปลูกทางเดินมาแบบเนี้ย เขาคุ้นชินมาห้าปีอ่ะ อยู่ดีๆจะพึบพับภายในหนึ่งเดือนเนี่ย พังแน่นอนเลยอะ นิกกี้ว่า คือน้องเขาจะ จะปรับตัวลำบากมากช่วงแรก
เราถูกเลี้ยงดูมาแบบนั้น
อืม
แล้วเราก็กลัว
คุณพ่อคุณแม่บางคนถูก ถูกเลี้ยงมาแบบโดนตี พอตัวเองมีลูกเลยเลี้ยงตรงกันข้ามกับที่บ้าน
ใช่ เพราะเราจำว่าเราไม่ชอบ
แต่กลายเป็นว่าตรงกันข้ามไม่ใช่ว่าดีนะ ไม่ใช่ว่าดีนะ ตามใจ การตีไม่ใช่เรื่องดีอยู่แล้วนะคะ ลูกเราไม่ใช่สัตว์ที่จะต้องมาตี คือแบบเราบอกว่าลูกเอาแต่ใจลูกไม่นั่ง แล้วเราเอาแต่ใจขนาดไหนที่ตีลูกให้นั่งลง เราต้องตัวเอง
อาใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนการตามใจแบบคุณแม่ฝ้ายก็ไม่แนะนำให้ทำเหมือนกัน เพราะเด็กเขาจะไม่เคยฝึกรับมือกับอารมณ์ตัวเองเลย ดังนั้นเขาจะคุ้นชิน ไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่เวลาที่เขาจะต้องไปเจออะไรที่เขาไม่ชิน เออ อย่างที่นิกกี้บอกอะเวอร์ชั่นที่เราเลี้ยงตามใจจะเกิดอะไรขึ้น ผลลัพธ์พยากรณ์ได้เลยค่ะ คือเกิดพอเขาไม่เคยชินที่จะรับมือกับความไม่ได้ดั่งใจ ทีนี้กลายเป็นว่าอะไร พอเขาไปอยู่ในสถานที่ที่มันไม่ไม่โอเค เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วย แล้วมันมีแผลของเขาอยู่แล้วอยู่หนึ่งดอก คือแม่ทิ้งเขา แผลอันนี้หนึ่งดอกแล้ว แล้วสองต้องไปอยู่กับคนที่ไม่ไม่ใช่แม่ฉันน่ะ พ่อก็ไม่ใช่ ถ้าอยู่กับพ่อยังพอโอเค
ค่ะ
support ใจได้ว่ายังอยู่กับพ่อ พลิกได้เลยกลายเป็นเหมือนแบบก้าวร้าวมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละกลัวเหมือนกันค่ะ
คนตรงไม่เข้าใจเขามากมากเท่าแม่ แล้วเขารับไม่ได้
ส่วนตัวเราอะเป็นคนที่กลัวพ่อแม่ เพราะพ่อแม่ทำกับเราแบบนี้ มีปัญหาอะไร ฝ้ายจะไม่กล้าปรึกษาพ่อกับแม่เลย พ่อกับแม่เป็นคนสุดท้ายที่นึกถึง จะปรึกษาคนอื่นก่อนเสมอ
อืมใช่ดังนั้นเราจึงไม่อยากให้เขาเป็นแบบนั้นกับ
ใช่ ช
เวอร์ชั่นที่เราทำเหมือนจะหวังดีกับเขา แต่เราได้ความสัมพันธ์ก็จริง แต่อีกด้านหนึ่งเขาจะไประเบิดกับที่อื่นได้
ก็เลยว่า อุ๊ย แล้วฉันจะควรทำจุดไหน อะไรยังไง
มันต้องอยู่ตรงกลาง คอร์สนิกกี้ไม่ได้สอนให้ตี และไม่ได้สอนให้ตามใจ แต่อยู่ตรงกลางของความความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับฉัน เคารพความรู้สึกกัน และมีวิธีการพูด วิธีการคุยอย่างไรในแต่ละบริบท